นะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ จะมาพบกับอีกหนึ่งช่วงที่เป็นช่วงสำคัญที่สุดของเราเลย เพราะว่าเดี๋ยวฝ้ายจะไปคุยกับเหล่าฮีโร่ที่จะมาช่วยกู้ชาติของเรา
นั่นไง น่าดีเลยดีเลย
ในสัปดาห์นี้นี่ฝ้ายจองตัวไว้แล้วมีเดี๋ยวไปคุย
ใครใครใคร ใครครับ
คือวันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่ฝ้ายจะได้ไปคุยกับเหล่าฮีโร่ด้วยตัวเอง
ครับผม นั่นไง
สนใจจะไปกับฝ้ายไหมคะมีน้องไอซ์จองไว้แล้วชื่อน้องไอซ์
สนใจใครใครน้องไอ เอ้ย
ชื่อนี่ก็แบบสวยเซ็กซี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่สนสนใจใช่ไหมคะ
น่ารักมากฮะน่ารัก
ครับผม
ค่ะน้องไอซ์นี่แบบหนวด
มากฮะ
firm ตัวใหญ่มาเลย
ฮะอ่ะเดี๋ยวมาถึงเป็นผู้ชายฮะ
อ๋อน้องไอซ์เป็นผู้ชายค่ะ
น้องไอผู้ชาย
แต่น้องเก่งนะ อยากอยากคุยไหมคะ
ฮะ
ได้ข่าวว่าพี่อยากไปอ่ะ
อยากคุยกับน้องไหม
เฮ้ยไม่เฮ้ย
ได้เหรอไปดิไป
ปุดปุดตรงนั้นตรงนั้นมีงานอนุรักษ์อีกอันหนึ่งไปดูไหม
ไม่เอ้าไม่น้องเก่งแต่แต่น้องเก่งอยากอยากคุยกับน้องกันไหมคะ
อย่างนี้คุณผู้ชมครับผม ผมจะปล่อยให้ดอกฝ้ายนะครับไปสัมภาษณ์ดีไซน์ฮีโร่เรานะครับคือน้องไอซ์นะครับถึงว่าถึงเกี่ยวกับ vernadoc เนาะว่าทำไมเขาถึงมาทำเนาะ
ค่ะใช่แต่แต่น้องเขาเก่งนะคะ
น้อง
อยากอยากพูดคุยกับน้องไหมอะคะ
เอ่อฝ้ายน่าจะมีวิสัยทัศน์ในการ นะนำสวัสดีดีผมโชคดีนะฝ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปดูงานอนุรักษ์อื่นก่อนคุณผู้ชมสวัสดีครับ
โอเคเข้าใจละฝ้ายเข้าใจแล้วค่ะ คือถ้า สรุปว่าเหลือฝ้ายคนเดียวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสองสองสองเท่าสองคนนี้เขาไม่สนใจผู้ชายนะคะ ดังนั้นก็เหลือฝ้ายคนเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวฝ้ายกับน้องไอเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องของ vernadoc นี่แหละ เดี๋ยววันนี้น้องไอซ์รอฝ้ายอยู่ตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปพบกับน้องไอซ์กันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะฝ้ายก็นั่งอยู่กับวีรบุรุษที่เราเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่กู้ชาติของเราในประจำสัปดาห์นี้เลยนะคะ ซึ่งวีรบุรุษของเราในวันนี้ก็คือน้องไอซ์นั่นเองสวัสดีค่ะน้องไอซ์สวัสดีครับ อ่ะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าชื่ออะไรเรียนที่ไหน ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อก็ชื่อภวัตนนท์วันวงศ์นะครับเรียนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
ค่ะ ค่ะ
เอ่อขึ้นชั้นปีที่สี่ครับ
อ่ะอยู่ปีสี่
อ่าครับแล้วก็เป็นประธานชมรมอนุรักษ์สถาปัตยกรรม
แล้วทำไมเราถึงสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้มีที่มาที่ไปยังไงเออ
เออคือตอนแรกเริ่มเลยนะครับก็คือว่า คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเขาจะมุ่งเน้นเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นการใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์ต่างๆครับ
ค่ะ เป็นหลักเนาะ
ใช่เป็นหลักแล้วคราวนี้เรื่องวิชาการเขียนมือหรือ ผมเข้าใจความหมายของคำว่าสถาปัตย์แต่ก่อนก็คือนั่งโต๊ะดาบแล้วก็นั่งเขียนอะไรอย่างนี้
อืมแล้ว drawing มันต้องมี drawing
ใช่ครับแล้วพอเข้ามาเรียนก็ไม่มีเลยสักวิชาแล้วคราวนี้ ก็ได้มาเจอวิชาตอนขึ้นปีสองครับก็ได้เจอกับวิชาที่อาจารย์สุจิตสนานไหวหรือว่าเป็นอาจารย์ตุ๊ก
ค่ะ
เปิดรายวิชาเป็นวิชา vernadoc เนี่ยแหละครับ
แล้วผลงาน ที่เราทำที่ผ่านมากับล่าสุดมีอะไรบ้างคะ
ก็มี เป็นที่พระราชนิเวศมฤคทายวันนะครับเป็นการออกค่ายครั้งล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อคือแต่ละครั้งต้องไปออกค่าย
ใช่ครับจะไปออก
คือไปไปแบบอย่างที่อาจารย์สิงห์ว่าเลยไหมคะไปแบบทีสิบห้าวันอะไรอย่างนี้เลยไหม
ใช่ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราเราไปช่วงไหนอะเรียนยังไงอะคะ
ไปช่วงปิดเทอมอะครับแล้วก็ จะไปเขียนส่วนหนึ่งที่ที่ค่าย
ค่ะ
ไปเก็บข้อมูลมาไปวัดหรือว่าไปเก็บข้อมูลมาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็กลับมาเขียนต่ออาจจะต้องกลับมาเขียนต่อที่ที่สตูที่อะไรอย่างเงี้ย
มีความสนุกอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่ไปค่ายบ้างคะทำให้รู้สึกว่าคุ้มกับการที่เราไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนเพื่อนๆเขาปิดเทอมเขาอาจจะไปอยู่ที่อื่นไปเที่ยวอย่างอื่นแต่เรากลับต้องมานั่งเหมือนมานั่งทำงานมานั่งเรียนอยู่
ก็ ที่ค่ายนะครับก็จะมีเพื่อนต่างสถาบันอะไรอย่างนี้คือออกค่ายเนี่ยก็จะเป็นการออกค่ายร่วมกันของหลายสถาบันก็จะมีเป็นของราชมงคลธัญบุรีด้วยแล้วก็มีลาดกระบังอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ อืม
จะมากันเยอะแยะแล้วก็เราก็จะได้รู้จักเพื่อนหนึ่งเลยเราได้รู้จักเพื่อนใหม่ก่อน
ค่ะ
สองเลย จากผมที่ผมไม่เคยเรียนสายวาดรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่คิดว่าอยากอยากทำเฉยๆใช่ไหมครับ ก็ไปไปที่ค่ายก็เลยเป็นเลยครับคือว่าขั้นตอนการทำมันก็ไม่ได้ยากมันเน้นความอดทนมากกว่าครับ
อืม อุ้ย
สมาธิแล้วก็ความอดทน
อย่างนี้ พอจะสอนคร่าวๆได้ไหมว่าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเราเราลงมือยังไงก่อนที่จะเริ่มแต่ละอย่างแล้วไล่ไปทีละอย่างทำยังไงบ้างเอาแบบคร่าวๆได้ปะ
ครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมครับก็คือว่าตอนผมไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
อืม
อาจารย์อาจารย์ตุ๊กเขาก็ให้ผมไปวาดศาลพระภูมิ
ค่ะ
ศาลศาลพระภูมิอะไรก็ได้ในในหมู่บ้านเมืองเอกก็คือ
ยากนะ
ครับ
สัตว์พภูมิก็ยากแล้วนะ
ใช่แล้วก็ศาลพระภูมิเนี่ยมันมันจะเป็นสเกลที่เล็กไงครับแล้วมันก็สามารถเราไปสามารถไปวัดไปอะไรได้
ค่ะ อืม
ก็คือขั้นตอนแรกก็คือการวัดเก็บข้อมูลก่อน แล้วก็เราก็มาคิดว่าเราจะว่าในสเกลในเท่าไหร่ให้มันพอดีกับในกระดาษนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเทคนิคการการวาดไม้การวาดปูนการ ฝนปูนก็จะเป็นเทคนิคของ การเก็บข้อมูลของทาง
หมายถึงว่าว่าการลงรายละเอียดการใส่
วรรณดอก
texture ต่างๆลงไปในกระดาษว่าปูนจะออกมาหน้าตาแบบนี้ไม้แบบนี้อย่างนั้นใช่ไหมคะเขาก็จะสอนเทคนิคต่างๆพวกนั้น
ใช่ ใช่ครับ
แล้วแล้วยังไงต่อ
แล้ว ก็ ส่วนมากเรื่องเรื่องวิธีการขั้นตอนเนี้ยครับมันไม่มีอะไรมากมายเลยแต่ว่าสิ่งที่ต้องมีมันผมว่าน่าจะเป็นเรื่องสมาธิแล้วก็ความอดทนมากกว่าครับ
สิ่งที่ได้รับจากการที่เราเข้ามาอยู่ชมรมนี้มีอะไรบ้างคะไม่ว่าจะเป็นโอเคหลักๆแล้วที่เราบอกเราได้ drawing เริ่มมีการใช้ drawing มากขึ้นมันมีผลอะไรกับการเรียนของเราในในในที่มหาวิทยาลัยบ้างไหม
เอ่อผลมันมีแน่นอนครับมันคืออย่างแรกเลยคือการที่เราไปวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างเช่นมฤคทายวันนะครับการที่เราไปเก็บข้อมูลหรือไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องวัดไปเก็บข้อมูลไปวัดเรื่องรายละเอียดต่างๆใช่ไหมครับเราจะได้เห็น detail ถึงเรื่องการเข้าไม้หรือว่าเรื่องอะไรของเขาคือที่มฤคทายวันอย่างเงี้ยครับก็เป็นเป็นที่อยู่ติดริมทะเลแล้วก็เขาก็ใช้เลือกใช้ที่จะใช้วัสดุเป็นไม้ หรือว่า
เราต้องดู detail ทุกอย่างให้มันเหมือนกับของจริงเป๊ะอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือ detail ทุกอย่างที่เราวาดมาก็ จะมีสเกลที่เท่ากับของจริงคือลดหย่อนสเกลลงมาครับ
แล้วทีนี้มีผลไหมกับการที่เรียนดีไซน์ในแต่ละชั้นปีเราได้หยิบเอาสถาปัตยกรรมเก่าๆเอามาใช้ในงานปัจจุบันของเราบ้างไหมอะคะ
ก็มีบ้างนะครับ
เอามาใช้เนาะ
ใช่ก็มี
ยังไงก็ต้องได้บ้างแหละ
ใช่เรื่อง เราได้เราได้ปกติเราได้รู้แค่ว่า เอ่อ การอาคารเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรมั่งแต่ว่าคราวนี้พอเราได้ไปวัดสำรวจเราจะได้เห็นถึงการเข้าไม้การ detail ลึกๆของมันเลยอะครับมันจะได้รู้ถึง จอยเรื่องข้อต่ออะไรอย่างนี้ไปด้วยเลยครับ
แล้วเรื่องของการดีไซน์เอามาใช้ไหมแบบพวกดีไซน์เก่าๆว่าเขามีการออกแบบรูปด้านกันแบบนี้การใช้ลักษณะของ ของหน้าต่างแบบนี้มีผลกับงานของเรา หรือเปล่าเราแบบ
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลองใช้กับงานดีไซน์
สักเท่าไหร่
ในในชั้นเรียนนะครับ
อ๋ออ่ะหมายความว่าแสดงว่างานดีไซน์เรานี่ไม่ใช่แบบเป็นงานรวบแบบเก่าๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องวืดวาดมาแน่นอน อืมอ่ะแล้วแล้วพวกอย่างอื่นนะคะที่ได้รับจากการที่ที่มาอยู่ชมรมมีเพื่อนมีมีอะไรเรารู้สึกว่าเราอ่ะ อืมก้าวหน้ากว่าคนที่ที่เขาไม่ได้เข้าชมรมหรือเปล่า
ก็รู้สึกนะครับแต่ว่า แต่ละคนก็ต้องมีจุดที่ มี
พัฒนาคนละอย่างกัน
ใช่ครับเขาก็มีสิ่งที่เขาชอบไม่เหมือนกันแต่แต่สำหรับผมผมว่าการทำอย่างนี้มันฝึกสมาธิฝึกความอดทนอีกอย่างหนึ่ง เออเรื่องเรื่องเรื่องการเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันได้มันการทำอย่างเงี้ยมันได้ต้องออกค่ายใช่ไหมครับมันได้ฝึกฝึกเรื่องความเป็นระเบียบวินัยความสามัคคีแล้วก็เรื่องเอ่อ
ทำอาหารกินเองทำนะ
ไม่ทำครับคือเขามีใช่มีให้หมด
ก็มีมีให้หมด ได้ได้เจอเพื่อนใหม่ๆต่างสถาบัน
เอาเป็นว่าได้พัฒนาตนเองได้ด้านความคิดด้านสติอารมณ์ปัญญาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยู่นอกมหาลัย
อย่าง
แล้วก็อาจจะไม่ได้เรียนคณะสถาปัตยกรรมแล้วอยากร่วมเข้ากับเป็นชมรมหรือว่าร่วมกับทางมหาวิทยาลัยสามารถทำได้ไหมจะติดต่อยังไงได้เปล่ามาติดต่อผ่านเราได้หรือเปล่า
ได้ครับก็ติดต่อ ที่ Facebook ของทาง Vernadoc อะครับ ก็จะมีเป็น Facebook search ว่า Vernadoc เลยก็ จะมีข้อมูลก็ตามข้อมูลว่าเราไปออกค่ายกันที่ไหนแล้วก็ เอ่อถ้าสะดวกที่
ถ้าว่างก็ร่วมไปได้
ถ้าครับน่าจะร่วมไปได้ครับ
สามารถไปได้เหรอะคะคนนอกก็ไปได้ใช่ไหม
ต้องดูข้อมูลนิดหน่อยครับ
อืม
อาจจะต้องมีส่ง port ครับเพราะว่าการที่เรา จริงๆอยากให้ทุกคนได้มามาทำตรงนี้กันแต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องจำนวนคนก็จะมีเรื่องการค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋ออุ๊ยต้องคัดเลือกต้องมีการส่ง port กันอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มาแล้วอีกคำถามหนึ่งพี่อยากจะทราบว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้มาออกแบบพวก ต้องมาทำงาน renovate ที่มันต้องใช้พื้นที่ในบริเวณที่อ่านี่พี่ลองตั้งคำถามนะถ้าเราได้โจทย์นี้มาต้องมานั่งออกแบบแบบชุมชนเก่าๆชุมชนหนึ่งเราต้องเปลี่ยนแปลงตรงนั้นให้ renovate ตรงนั้น ในความคิดของเราเนี่ยเรามีความคิดต่อการ renovate อย่างนั้นยังไงบ้างคะ
อืมถ้า ถ้าเป็นก่อนหน้าที่จะมาเข้าชมรมนี้นะครับก็ เราความคิดของผมก็คือว่าการสถาปัตยกรรมการออกแบบเนี่ยก็คือการพัฒนาอาจจะเป็นรูปทรงที่ modern หน่อยหรืออะไรอย่างนี้ไปแบบ
เออใช่ไหมอะไรก็ต้องฉีกใหม่
ใช่แต่ว่า พอเราได้เข้ามา ในชมรมเนี้ยชมรมอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเราได้เก็บข้อมูลเราได้ทำงาน vernadoc เนี่ยเหมือนเราได้เห็นคุณค่าของ ความเก่า คุณค่าของ เอ่อรอยแตกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ทุกอย่างมันมีเรื่องราวครับอันนั้นอาจจะเป็นว่า รอยแตกนั้นอาจจะเป็นว่าเออ เราเคยวิ่งเล่นแล้วชนมาแล้วก็มันก็แตกแต่ว่าถ้า เจ้าของโครงการเขาต้องการที่จะ renovate ถ้าเป็นผมผมเป็นคนทำผมคิดว่าผมน่าจะเก็บของเดิมไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ ให้เก็บเรื่องราวไว้มากกว่าครับส่วนอะไรที่จะต้อง ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นให้มันแข็งแรงขึ้นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เรื่องเรื่องราวที่มันมีอยู่ติดกับตัวอาคารนั้นๆผมว่าน่าควรที่จะเก็บไว้อย่างดีครับ
โห เพราะว่าเจ๋งมากเลยนะคะสิ่งที่เราได้จากการที่เข้ามาอยู่ชมรมนี้เนี่ยเพราะว่ามุมมองของน้องนะน้องต้องคิดว่าอยากที่จะศึกษาเรื่องราวเก่าๆที่เคยมีมาแล้วเริ่มที่จะเห็นคุณค่าของความเป็นประวัติศาสตร์ต่างๆเหล่านั้นที่มันเคยมีอดีตผ่านมาต่างๆอันนั้นอ่ะหยิบเอามาเรียนรู้แล้วก็นำเอามาใช้กับเรื่องราวในปัจจุบันได้อีกด้วยโอ้โหนี่แหละสมแล้วนะคะที่เป็นวีรบุรุษสมแล้วที่เป็นเหล่าดีไซน์ฮีโร่ที่มาอยู่ในช่วงนี้ของเราไงวันนี้ขอบคุณน้องไอซ์มากเลยนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ แหมแต่ว่าตอนนี้ฝ้ายว่าปล่อยให้สองท่าน หืมท่านหัวหน้าทั้งสองเนี่ยไปชิลกันมาพอสมควรแล้ว ปล่อยให้ฝ้ายมาคุยกับหนุ่มๆคนเดียว งั้นเดี๋ยวฝ้ายขอตัวตามไปดูในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ